สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าใมคโครโฟน คลิกที่รูปลำโพงด้านขวามือด้านล่างของ Windows XP ขึ้นมาแล้วจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ กดไปที่ Option เลือกที่ตัวเลือกบน ถ้าของใครเป็นแบบนี้นะครับคำว่า Playback มีลูกศรอย่างนี้ ให้เลือกดูแถบด้านล่างนะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือ Volume Control Wave และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ใมคโครโฟน หรือไมค์เฉยๆ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก 3 อันนี้ก็พอนะครับ แล้วกดโอเคหนึ่งครั้ง คุณก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้คุณติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออก เพราะถ้าเกิดคุณตั้งค่าใหม่จะมีอย่างนี้ คุณติ๊กออกนะครับ แล้วทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง Property ถ้าสำหรับท่านใดที่กดตรงนี้ได้กดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่กดตรงนี้ไม่ได้ให้มาเลือกตรงแถบนี้ครับ จะมีตัวเลือกให้อยู่ แต่สำหรับเครื่องผมสามารถเลือกได้ กดที่ Record นะครับ Record ของท่านจะจำเป็นต้องมี Mono Stereo ไมโครโฟน 3 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถึงคุณจะพูดไมค์ได้ หรือมีแค่ไมโครโฟน ก็สามารถพูดไมค์ได้สำหรับคนที่จะพูดไมโครโฟนอย่างเดียวสำหรับห้องแข่งเป่าไทยแลนด์แล้วกดโอเค จะได้หน้าต่างนี้ การพูดไมโครโฟนควรปรับระดับความดังอยู่แค่ 2 ถึง 3 เท่านั้น ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ จบสิ้นสุดการตั้งค่าใมคโครโฟนของ Windows XP ขอบคุณครับ